สวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผมเป็นทรงปารังนะครับ ใบมีดขัดขาว เป็นเหล็กแหนบ10ล้อนะครับ ใบยาวนะครับ12นิ้วนะครับ แต่เฉพาะคมตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ยาว10นิ้วครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับ สันหนา6มิลไล่เรียวปลายนะครับ ด้ามไม้พยุงแดงลาย ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูรอยเชือกนะครับ ด้ามยาว 5.6 นิ้วครับ เดี๋ยวจะรีวิวเฉือนกระดาษครับ จะฟันไม้พยุงนะครับ เป็นพยุงนะครับ มีแก่น เดี๋ยวจะเหลาเอานะครับ เพราะว่าไม้มันยังใช้งานทำด้ามมีดได้ เดี๋ยวมาดูคมนะครับยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ได้รีวิวนานนะครับกำลังตกแล้ว คมยังอยู่นะครับ ขอบคุณครับ